เจ็ดหรือเจ็ดสิบห้าเต็มปรี สิบเจ็ด
สิบเจ็ดพฤศจิกาเนี่ยครับ
นั่นแหละนี่สิบห้าไม่เราอีกสองวัน เรื่องที่ เจ็ดสิบหกก็ดี
อืม
ไอ้โทรศัพท์ตัวไอ้ก็เก่านี่
ครับ
อ่า
มันเก่าเลยพ่อ
อันนี้ยังใช่อันเก่าอยู่
อันนั้นอะไรนั่น
กล้อง
ของอะไร
เอาไว้ถ่าย
กล้องวิดีโอไงพ่ออัด
ถ่ายเพาะไง
ถ่าย
เนี่ย
<laughs> วันนั้นก็วันนั้นที่ถ่ายเพาะไปก็ให้ติ๊กดูไง
แล้วมันก็ดูเลยวันนี้ถ่ายพ่อไว้นะ
เนี่ย
ใส่แผ่นเปิด
ที่ที่ปีตกปลาที่ปีมัน
เปิดทีดีดูเลยเปิดดูคือดูหนังนี่นะ
ที่ปีตกปลาลูกลูกกุ๊กมาแล้วนะ เมื่อกี่เดือนนี่
<laughs> เดือนกุมภา
โอ้น้ำลูกเข้าไปไอ้ในป่า
<laughs>
ยุงเลย
ไอ้ตรงนี้
ยุงเด้อ
หมดเด้อหมดหมด
ยุงเต็ม
หมดเด้อหมดกระดูกเด้อ
หมดแดงไฟ
ตอนนั้นเพาะทำแปลงพักนะเด่น อันนี้มัน
ไม่ไหวแล้ววะ
โอ้ทำไม่ไหวแล้ว
ยาวมันนกนะ
จะทำก็ไม่ไหวแล้วหรอไอ้ก็ทำไม่ได้ดินี่ สู้ไม่ไหวแล้ว นิดมันใหญ่เนาะเองใหญ่อย่างงี้นี่
คือกันแหละ
โอ้นี่แล้วทรงนี่เลยพ่อ
เนาะ ใหญ่เออ
ออกนี่ออกปีกปีกใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่สูง
<laughs>
มาเรือเถอเลย
ด้วยอย่างใหญ่อย่างสูง
อืม
นะถ้าจัง ก็อ้วนก็ใหญ่ นี่ที่กลับมาไล่เรามา
เดี๋ยวกลับแล้วครับวันพรุ่งนี้
พวกนี้นะครับ
อ๋อ
มันเปิดวันจันทร์ร้าน
วันจันทร์
กลับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้อาทิตย์
ครับ
ครับ
กลับก่อน
พรุ่งนี้เข้าเข้าเผาในคืนนี้เนาะ
ครับ
เขาคือนี่
เสาะสี่ทุ่ม
เลยไม่ได้ไปแต่เขาดอก ไปเผาเขาทำ
<laughs>
เขานี่เขาทำไอ้นั่น
พิธี
ก็
เขา
อ๋อทำ
เขาวัดเขามีทุกวัดใช่ไหม
ถวายดอกไม้จันทร์นะ
เออวัดภูทอง
ทำพิธี
วัดหลวงนะ ถ้าเป็นวัดหลวงเนี่ยจะได้เขาทำไม่ใช่วัดหลวง
อืม
นั่งพนมมือแต่ในโทษทัดโอ้ยเนี่ยอาจารย์อดิจา
ไม่ทำ แปดสิบสี่ปี
สังขาราคนเราแต่เราแต่ฐานคือกันทุกคนแหละ
ไม่ดีอย่างหนึ่งว่าไม่ให้ประชาราษฎร์เห็นเนาะ
ใช่ตอน
เห็นแต่โกศทองเว้ยเห็นแต่โกศเห็นแต่ของงามๆ
<laughs>
เขาเอา
ตัวท่านไม่เห็นน่ะ
เขาเอาไอ้เจ้า
เขาไม่ให้เห็นแล้วเขาเห็น
ลงจาก
ก็นั่นเนี่ยเขาใส่นี่เลย มิดเลยไม่เคยเห็นเลย
เขากินหนังเขาที่ทำหนัง
ก็
ทรงไหนเลย
สงสัยกันทั่วประเทศเลยเอ๊ะ
อยู่ทรงไหนไม่รู้
ท่านจะอยู่ทรงไหนเนาะเขาจะจับท่านนั่ง
ก็ก็คงจะ
ยืน
ก็อยู่ไม่ไม่
นั่งหรือยืน
ไม่ยืนยืนไม่ได้ยืนไม่ได้
ยืนดอก นี่มันก็ต้อง
ยืนมาสูงตัวไม่ใช่
ใหญ่นะไม่ใช่
นั่งพนมนั่งพนม
แค่
น้อย
มือมั้ง
อกนี่เห็นอยู่แค่อกน่ะเขียง
เท่านี้นะ
<coughs> โกดทองน่ะ
อืม
ก็ให้นั่งนั่นแหละ
จะขุกเขานี่จะขุกเขานี่ไง
อืม
ไม่คุกแล้วก็นั่ง แล้วก็นั่งมันใหญ่ได้ไม่ใช่อย่างนี้ว่าขนาดนี้เนาะนี่
ทรงพนมมือด้วย
เออคงจะอย่างนั้นแหละ
นั่ง มัดอะไรอย่างงี้
มัดกาวตังแล้ววะ
เขาก็นั่ง
นั่นเนี่ย
คงจะอย่างนั้นแหละมันก็ไม่มีใครเห็นใครก็ไม่รู้นี่เอา
<laughs> เดาอย่างเดียว
นอกจาก
เดาอย่างเดียวก็สงสัยกันทั่วประเทศเนี่ย
นาไปเล่นในป่าทำไมหมดจะกัดรู้เดี๋ยว
น้องมอนมานี่เร็ว
น้องมน
ออกมาข้างนอก
ยุงยุงบินรุ่มเลย
ไม่กลัวมดเหรอ
ไอ้หนามก็มีหนามพุทรา ออกมาข้างนอกแล้วชอบเล่นป่าเล่นไหนไปงั้นนะ
หลินก็แมว หลินก็แมวไง
นี่ก็แมว
โอ้
แมวอยู่ตรงนั้น
มามาไอ้คอร์ดมานี่คอร์ดตาน มานี่เร็วไม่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 มานี่
น้อง น้องมอนอุ้มมาเลย
กลัว
ตานตาน
แมวกลัวแฮปปี้
แมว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 คอร์ดคอร์ด
น่ะมาแล้วเอ
<laughs>
ไอ้ตาน
อน้องมอนมาเร็ว
เอ้ยตัวนี้ไม่กลัวเออกลัวเหมือนกัน
ไอ้แฮปปี้เออ
นี่เลยเขากัดกับย้อนน้ำปอใส่เขางี้เลยนี่ว่านนี่
แฮปปี้กลัวกันแหละ
คอร์ด ไอ้คอร์ด ตามไม่ตานมานี่ไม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 ่ มาวิ่ง
แมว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 
ดีเขาหาหมาอะไรยังไงแล้วก็
น่ะน่ะไม่เห็นกลัวหมาเลยเนี่ยแมว
ไม่กลัวนะเดี๋ยวเขากัดทั้งวันนี่ฝัดเอา
<laughs> วิ่งใส่หมาเลยน่ะนะ
<laughs> โฟโฟ
แฮปปี้นาแหกแล้วมึง
พี่เดี๋ยวโดนตบหน้าแหกมึง
ไอ้เจ้าหนุ่มกินเห็นหมาแล้วสุกส่วนนี้ไอ้คอดมาเดี๋ยวคอด
<laughs>
น่ะน่ะ
แมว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 
น่ะน่ะควักมือ
แมวมาแมวมา
แมวมา
วิ่งมาน่ะนั่นนั่น
แมวมาแล้ว
นั่น
มนเรียกแมวมานี่หน่อย แมวมานี่หน่อยเร็ว
นี่ตัวไอ้ยังนี่ได้อีกหนูคอดนี่ ยังไหว
โมนมาหาปู่แล้ว
มา
มาเร็ว
เอาให้
มาเล่นแมวเร็ว มาเร็ว
ให้ปู่เป่าหัวให้แล้วมา
มา
ไปเร็วแมวมันไปนู่นแล้วไป
มาเร็ว
มา พ่อให้ปู่เป่าหัวให้มา
มา ปวดหัวบ่อยนะมาปูเปล่าให้มานั่งตรงนี้ อ้าว
อ้าวอ้าวแฮปปี้สวยแล้ว
<laughs>
อ่า
สวยแล้วแฮปปี้
เออนะ
จ้ายังจ้าปู่ก่อนเดี๋ยว
เออ
สุดจ้าแล้ว
เอาทูจ่าเลย
จ้า
สุด
จ้า
ทู
จ้า
ปู่ก่อนจ้าปู่ต้องจ้าปู่
จ่าที่ อ่าทำที่
ยังยังไม่คุ้น
ไม่เอา
อืม
มันยังไม่เคยเห็นนานๆลืมหลง
อืม
นานไงหลงนะ
นานโพด
ลืมดิ
อืม
ตอนนั้นให้ปู่อุ้มเลยลูก
อืมหน่อยๆแล้วตอนนั้นยังหน่อยๆ
น้อย
ยังไม่
เนาะ
หน่อยนั่นนั่นขวบ
รู้จัก
เออ
ขวบกว่าขวบสามเดือน
อ่า
ยังหน่อยๆกว่านี้
นี่ปีแล้วสองปีแล้วเนี่ย
นี่เก่งแล้วแล้ว
เอาเป่าเป่าเอาให้ปูเป่า
ให้
ให้
อืม
ปู่เป่า
ปูเป่าแล้ว
มาเอาหัวเนาะ
ให้ปูเป่าแล้วน้ำมนต์ ไม่เมาไม่เมา <laughs> ไม่เอา
ที่ได้ไม่ปวดหัวจะได้ไม่คายเนาะ
ปูไงลูกอืม
แบบจะได้ไปเป็นใครลูก
มามาปูเป่าหัวเด้อ ทำไม
กลัวกลัว
<laughs>
ทำไมลูกยังไม่คุ้นยังไม่คุ้น
ยังไม่ชินยังไม่ชิน
อ่าอยู่กับพ่อ
อยู่กับพ่อ
อยู่กับ
ปล่อยปล่อย
แหละอยู่กับพ่อแหละเออ
อยู่พ่อแล้วไม่งานก่อน
เออทำไมอย่างนั้นเหรอ
แก้มปอง
ปวดเยี่ยวเอาแม่พาไป
อ๋อปวดเยี่ยวแล้ว
ปวดเยาเอาอีกแหละปวดเยาอีกแหละ
เยี่ยวเด้
ดีห้องน้ำมีตุ๊กแก
ปวด กลัวตุ๊กแก
ไปตรงไหนก็ได้เอา
ไปเหรอ
กลัวตุ๊กแก
อืมกลัวตุ๊กแก
ไม่ต้องเข้าห้องน้ำก็ได้เอาตรงไหนก็ได้
เหี่ยวแล้ว
เออไป
กลัวแกกลัวแก
พาแม่แม่พาไปนี่
อืม
ในห้องน้ำมีตุ๊กแกดิจะไปเหรอ
อืม
โดนพี่โดนพี่โดน
เดี๋ยวพี่โดนตบ <laughs> โดน
พี่นาแหกแล้วมึงไหม
นายแฮก
ไม่กัดหรอก
ไป ไปแม่พาไปห้องน้ำ
เอ๊ะ
ก็เหี่ยวแล้วเหี่ยวแล้วนั่งอยู่นักหนา
ตรงไหนก็ได้อย่าไปเถอะไม่ต้องเข้าห้องน้ำหรอก
ไม่เข้า
แม่กินหมากนะบอกไปซื้อหมากให้แม่ไหม
ให้พี่โดนได้แล้วน่ะ
แม่กินหมากแล้วนะไปซื้อหมาก
สูงยักได้เลยครับพี่
กินหมาก
เดี๋ยวไปซื้อหมากมา
กินมีฟันดำเหรอ
อืม
ออกไปซื้อหมากให้แกเลย
อืม ไม่ได้เข้าตลาดเลยเมื่อกี้
ยังมีกินหกหกน่ะน้องบ้า
อืม
มีไหมแบบ
มีต้ม
มี
อืม
แต่แมวก็ให้ดูเถอะหางคอเองไปเอา